สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้นะครับเราจะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ ซึ่งตู้กาชาที่จะเข้านะครับ จะเป็นตัวลากูน่านะครับที่ได้อาวุธ burst เขียวนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือทีน่านะครับที่จะได้ปลดเขียวเช่นกันนะครับ มาครับก็เพื่อมาเป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันดีกว่านะครับ สำหรับตู้กาชานะครับจะเข้าวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มดูรายละเอียดตู้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับตู้แรกนะครับก็จะมีอ่าลากูน่านะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็น้องเลนน่านะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ได้ปลดเลเวลเก้าสิบทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวลากูน่าเลยนะครับ สำหรับตัวลากูน่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นกัน มาฮะสำหรับจุดเด่นของลากูน่านะครับอ่าอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นเรื่อง debuff นะครับ ซึ่งตัวลากูน่าเนี่ย หลังจากที่ได้อาวุธ burst นะฮะ buff burst เนี่ยค่อนข้างจะต้อง เล่นกับ debuff ซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับ buff อ่าขอไปฮะสำหรับ debuff เนี่ยก็ ตัวลากูน่าจะทำการแปะ debuff นะครับไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง นะฮะที่ เปลี่ยนจาก debuff ธรรมดาเป็น debuff กรอบขาวนะครับ ก็ จะเน้นไปเรื่อง debuff นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่อง buff burst นะครับที่ combo กับ debuff ซึ่ง buff burst ของลากูน่าเนี่ย จะให้ค่าสูงสุดนะครับ เมื่อเราแปะ debuff ใส่บอสนะครับให้เต็มทั้งแปดช่องนะครับยิ่งแปะเยอะก็ยิ่งยิ่งดีนะครับ จะคล้ายๆกับแรมซ่านะครับที่แรมซ่าเนี่ยจะต้องให้ฝั่งเราเนี่ย buff ให้เต็มหัวหกช่องทั้งสามคนถึงจะได้ผลของ buff burst แบบสูงสุดนะครับก็เหมือนกันนะครับแต่แค่ว่าเปลี่ยนจาก buff กลายเป็น debuff เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นข้อที่สามนะครับก็คือ debuff ของ skill burst นะครับซึ่งการที่เรากด skill burst ไปแล้วนะครับจะทำให้ตัวลากูน่านะครับทำการแปะ debuff ที่เป็นรูปปืนนะครับกรอบทองซึ่ง debuff กรอบทองนี้ monster ไม่สามารถล้างได้นะครับ แล้วก็ ผลของ debuff นี้นะครับเมื่อฝั่งเราออก action เสร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ จะทำการโจมตีซ้ำจาก debuff ที่เป็นรูปปืนอันนี้นะครับ ซึ่ง damage ที่ทำเนี่ยก็ไม่มีการตี Brave นะครับ ก็คือตีเลือดขึ้นมาดื้อๆเลยนะครับ แล้วก็การตีเลือดก็เป็นตีเลือดแบบ Full เอช พี นะครับ ก็คือ damage แบบไม่หารนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ ตัว Laguna เนี่ย จะเป็นตัวละครประเภทตีหมู่นะครับ เหมือนกับไซเฟอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองอ่า skill อี เอ็กซ์ แอล ดี พวกนี้เนี่ยก็เป็นการตีหมู่หมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดู ความสามารถของอาวุธ แอล ดี กันนะครับสำหรับ ตัว Laguna เนี่ยหลังจากที่ได้รับการ rework พร้อมปลดเลเวลเก้าสิบนะครับ พวก skill หนึ่งกับ skill ต่างๆนะครับ จะ จะทำ Brave และ เอช พี Damage เนี่ยอยู่ประมาณแค่ สองถึงสาม ชุดนะครับ ยกเว้น skill อี เอ็กซ์ นะครับที่จะทำ Brave กับตีเลือดเนี่ยประมาณ สี่ ชุด ซึ่ง สาเหตุที่มัน ไม่ได้ rework เยอะเนี่ยเป็นเพราะว่า เมื่อมี buff จาก อาวุธ แอล ดี นะครับ ตัว Laguna จะทำการโจมตีซ้ำเหมือนกับสคอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเอามารวมกันกับ skill หนึ่ง skill สอง ปกติแล้วเนี่ย damage ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับการโจมตีของ Laguna นะครับ อย่างเช่นเรากด skill หนึ่งเนี่ยก็จะทำการตี Brave และตีเลือดสองครั้ง แล้วก็ได้ผลของ buff แอล ดี อีกนะครับ โจมตีซ้ำอีกสองครั้งนะครับ ก็คือตี Brave และตีเลือดอีกสองครั้ง เท่ากับว่าตัว Laguna จะทำการตีเลือดสี่ครั้งนะครับ ซึ่ง damage โดยรวมก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับตัว buff จาก skill แอล ดี นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันนะฮะสำหรับข้อเสียของ Laguna นะครับ ก็ อย่างแรกนะครับ ถ้าเราเจอบอสที่ป้องกัน debuff นะครับ ไม่สามารถแปะ debuff ได้นะครับ ความสามารถก็จะ drop ลงนะครับ ยิ่งบอสตัวไหนที่ ป้องกัน debuff ทั้งหมด หรือป้องกัน debuff แบบหลักๆนะครับ ลดค่าพลังป้องกัน ลดค่าโจมตี ลดค่า speed ลดค่า max Brave พวกนี้เนี่ย ก็จะทำให้ตัว Laguna ค่อนข้างเล่นยาก จริงๆก็ไม่ถึงกับเล่นยากมากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าผลของ buff burst เนี่ยที่ให้กับปาร์ตี้จะน้อยลงนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะครับ เมื่อเราเจอบอสหนึ่งตัวนะครับ ความสามารถของ Laguna ก็จะ drop ลงนะครับ เพราะว่าตัว Laguna เนี่ยเน้นไปที่การโจมตี monster สองตัวขึ้นไปนะครับ ยิ่งเจอสามตัวก็ยิ่งดีนะครับ สำหรับข้อเสียก็ ที่คิดที่ผมคิดออกก็มีแค่สองข้อนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูที่น้องเลนน่านะครับ สำหรับน้องเลนน่าเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ จุดเด่นของน้องกันก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นของน้องเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ มีความสามารถในการป้องกันการแปะ debuff จากบอสนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ความสามารถในการเด้ง Brave ให้กับเพื่อน แล้วก็เติมเลือดให้กับเพื่อนจาก skill อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวน้องเนี่ยทำให้ปาร์ตี้มีผลของ เอช พี Regen อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของน้องไปนะครับ ซึ่งตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นออกไปทาง support มากกว่านะครับ ไม่ไม่ใช่สาย damage จ๋าๆนะ น้องเนี่ยเป็น sup นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียของน้องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ damage รวมเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ การ rework ของน้องเนี่ยก็จะเป็น rework แค่ skill หนึ่ง skill อี เอ็กซ์ แล้วก็ skill หกสิบห้า นะครับ ส่วน skill สอง กับ skill แอล ดี เนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ rework ใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย damage รวมจาก skill สอง กับ แอล ดี เนี่ยก็อาจจะน้อยไม่เยอะเท่ากับตัวละครตัวอื่นในในยุคนี้นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็ถ้าเราจะหวังพึ่งการทำ damage เนี่ยก็ต้องไปพึ่งที่ skill หนึ่งกับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ที่สามารถตี wave และตีเลือดได้หลายชุดมากกว่า ทีนี้ข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องบอสนะครับ ที่สามารถแปะ debuff เราได้แบบไม่สน ไม่สน mechanic ห้ามแปะ debuff ของน้องนะครับ เช่น ด่านของยูนะนะครับ ที่ต่อให้เรามี buff ของน้องเนี่ย เราก็ยังโดนแปะ debuff อยู่นะครับ ซึ่งด่าน เอ็กซ์ สาม ซี เอช สี่ แล้วก็ พี ที หนึ่ง นะครับ ก็คือด่านที่บอสเนี่ยสามารถแปะ debuff เราได้ ไม่ว่าเราจะมีตัวไหนที่ป้องกัน debuff หรือว่าหลบ debuff ก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียแค่เล็กๆนะฮะ เพราะว่าด่านที่บอสเนี่ยสามารถแปะ debuff เราได้โดยที่ไม่สน mechanic อะไรเนี่ย เรียกได้ว่านับด่านได้เลยนะครับ ว่ามีมีแค่แค่กี่ด่าน ซึ่งจากที่ผมนึกแล้วก็ใช้ความทรงจำของผมนะครับ นึกออกได้แค่ด่านเดียวคือด่านของยูยูนะนะครับ นอกนั้นผมยังนึกไม่ออกนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูความน่ากดของตู้ลากูน่าก่อนละกันนะครับ สรุปตู้ลากูน่าเนี่ยสำหรับตัวลากูน่าเองนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดจะทำเขียวนะครับ แค่หาอาวุธ แอล ดี ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวลากูน่านะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยมีตัวแปะ debuff เนี่ย ยังไงลากูน่าก็น่ากดหานะครับ เพราะว่าการแปะ debuff เยอะๆของลากูน่าก็อาจจะช่วยผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่มีตัวน้อยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาก็มาดูตัวข้างตู้ก็คือน้องเรนน่านะครับสำหรับน้องเรนน่าเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็แน่นอนครับ การกดตู้นี้ก็จะดีมากนะครับถ้าเราได้ทั้งของ Laguna และของเรนน่าครบทั้งตู้นะครับซึ่ง ตัวน้องเรนน่าเนี่ยสามารถ เอาไปเล่นด่านเก่าๆที่ ป้องกัน debuff จากบอสได้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวน้องเป็นตัว sup อยู่แล้วนะครับยังไงก็มีภาษีดีอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอาวุธ burst ยังไงก็ดีครับ สำหรับตู้ Laguna เนี่ย ผู้เล่นที่ไม่มีตัวแปะ debuff แล้วก็ไม่มีตัว กัน debuff กดตู้นี้ถือว่าคุ้มครับ สำหรับตู้นี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ตู้ของทีน่านะครับสำหรับตู้ทีน่าเนี่ยตัวข้างตู้ก็จะเป็นชาโดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็เริ่มจากทีน่าก่อนนะครับ สำหรับทีน่าเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงจุดเด่นกันก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นเนี่ยข้อแรกเลยนะครับ ตัวทีน่าเนี่ยเป็นสาย damage เวทแบบไร้ธาตุนะครับก็คือถ้าเกิดด่านไหนที่ ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องโจมตีธาตุแล้วจะโดนเคาน์เตอร์ก็สามารถใช้ทีน่าได้นะครับ สำหรับ damage เวทของทีน่าเนี่ยหลังจากที่ rework แล้วนะครับพร้อมกับปลด burst เขียวบอกเลยว่าก็ไม่น้อยนะครับถือว่าเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่งที่โจมตีเป้าหลักนะครับแล้วก็ damage ออกข้างค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น skill สองนะฮะ skill อี เอ็กซ์ อีก อันนี้ก็คือจุดเด่นดังอย่างแรกเลยนะครับสำหรับน้องทีน่านะครับ จุดเด่นข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องการคุม turn นะครับซึ่งตัวน้องทีน่าเนี่ย มีความสามารถในการคุม turn ที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ จริงๆแล้วก็ใช้คำว่าดีมากๆก็ได้นะฮะไม่ต้องถึงกับค่อนข้างก็ดีมากๆนะครับ ด่านไหนนะครับที่เรา สามารถเล่นแบบบอสศูนย์ turn ได้แล้วก็ เงื่อนไขลูกแก้วไม่จุกจิกหรือว่ามีวิธีซอกแซกลูกแก้วเนี่ย ตัวน้องทีน่าสามารถเอาลงด่านนั้นได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่คุม turn ได้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นข้อที่สามนะครับสำหรับข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ spam skill ได้รัวๆนะครับเพราะว่า หลังจากที่เรากด skill แอล ดี ไปแล้วนะครับจะทำให้น้องทีน่าใช้ skill ฟรีสามครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถกด skill หนึ่งและ skill สองสแปมได้เลยนะครับซึ่งตัว skill แอล ดี เนี่ยสามารถกดได้ถึงสี่ครั้งซึ่งมันเยอะมากนะฮะ เท่ากับว่าเราจะกด skill ฟรีได้สิบสองครั้งนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของน้องทีน่านะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อเสียเนี่ยผมคิดได้แค่ข้อเดียวเลยนะครับ ก็คือ เจอด่านลูเฟเนียที่บังคับเรื่อง turn นะครับ เช่น เช่นนะครับ ด่าน ไอ ดับเบิลยู ของเอ็ดการ์ หรือด่านอื่นๆนะครับ ที่พอเวลาเราได้ turn ติดต่อกันตามที่ด่านกำหนดแล้ว ตัวบอสเนี่ยจะมี mechanic ในการลัด turn ก็ตาม หรือว่ามี mechanic ในการ โจมตีแบบนอก turn ของบอสอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของน้องนะครับ แต่ว่านะครับแต่ ด่านประเภทนี้นะครับก็มีไม่เยอะนะครับ ก็นับด่านได้เช่นกันนะครับ เหมือนกับ กรณีของ น้องเรนน่านะครับ ซึ่งด่านที่ บังคับเรื่อง turn เราเนี่ย เอาจริงๆแล้วก็นับด่านได้นะครับ มีไม่ถึงสิบด่านหรอก สำหรับตัวน้องทีน่าถือว่าโอเคมากนะครับ หลังจากที่ได้ rework และปลด burst เขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมาครับ ก็คือ Shadow นะครับ สำหรับ Shadow เนี่ยก็หลังจากที่ปลดเลเวลเก้าสิบแล้วเนี่ยก็ไม่หวือหวาเท่าที่ควรนะครับ เรียกว่าไม่ไม่หวือหวาเท่าที่คิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จุดเด่นของ Shadow กันก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นของ Shadow เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ อย่างแรกนะครับ โจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ ไม่ว่าบอสจะมีค่าพลังป้องกันสูงแค่ไหน ตัว Shadow ก็ตีเข้านะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่สองนะครับ การโจมตีซ้ำจากน้องหมาของ Shadow เนี่ยก็สามารถโจมตีทะเลาะ ทะลุนะครับ ทะลุพลังป้องกันได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าเจ้าของกับน้องหมาก็ทะลุทั้งคู่นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง หลบการโจมตีนะครับ ซึ่งตัว Shadow เนี่ยถ้าเราไม่ได้กด skill หกสิบห้า นะครับ ตัว Shadow จะสามารถมีโอกาสหลบการโจมตีของ monster ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากด skill หกสิบห้า เมื่อไหร่นะครับ แล้ว buff จาก skill หกสิบห้า เนี่ยไม่หมดนะครับ อ่า buff จาก หกสิบห้า นี่คือ buff ที่เป็นรูป buff ธรรมดาบนหัวนะครับ ซึ่ง buff นั้นจะเพิ่มค่าหลบให้กับตัว Shadow นะครับทำให้ตัว Shadow สามารถหลบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันจะอยู่ที่ประมาณ สอง หรือ สาม turn เนี่ยนะครับ สำหรับหลังจากที่เรากด skill หกสิบห้า ไปแล้วนะฮะ แล้วก็จุดเด่นข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ ตัว Shadow จะโจมตีเก่งขึ้นเมื่อเจอบอสหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าการโจมตีของ Shadow เนี่ยอยู่ที่ เป้าเดี่ยวซะมากกว่านะครับ ไม่ไม่มีการโจมตีที่เป็น เอ โอ อี เท่าไหร่นะครับ ส่วน จุดเด่นข้อที่ห้าที่ผมนึกได้เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ ตัว Shadow เนี่ยถ้าเกิดโดน monster ล็อกเป้าแล้วโจมตีนะครับ ตัวน้องหมาจะ ไปเคาน์เตอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็นการเคาน์เตอร์ที่ไม่สนค่าพลังป้องกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของ Shadow นะครับ ห้า ข้อ ทีนี้มีจุดเด่นก็ต้องมีข้อเสียนะครับ สำหรับข้อเสียของ Shadow นะครับ ข้อแรกนะครับ ก็เป็นเรื่อง โจมตีเป้าเดี่ยว ถ้าเราเจอบอสที่มา สอง หรือ สาม ตัวเนี่ย ตัว Shadow ก็ไม่ค่อยน่าใช้นะครับ เพราะว่าการโจมตีของ Shadow ไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองอ่า skill อี เอ็กซ์ แอล ดี เนี่ย มันเน้นไปที่เป้าหมายหลักเป็นหลักนะครับ ไม่มีการโจมตีที่เป็น เอ โอ อี เลยนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นข้อเสียของ Shadow ข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องด่านลูฟิเนียที่มีเงื่อนไขลูกแก้วนะครับ เช่น ด่านไหนที่ลูกแก้วนะครับ ลดมากกว่าหนึ่ง เช่น ด่านนี้เนี่ยพอถ้าเกิดเราโจมตีฝั่งเราแล้วเนี่ย ตัวลูกแก้วจะลบสองทุกๆการออก action ของฝั่งเรา ถ้าเกิดเรากด skill แอล ดี ของ Shadow ปุ๊บ ตัว Shadow จะได้ turn ต่อทันทีอีกสาม turn นั่นหมายความว่า ลูกแก้วจะลดไปแน่ๆนะครับ ลบแปด แล้วถ้าเกิดลูกแก้วมันไม่เยอะเนี่ย ยังไงลูกแก้วก็แตกแล้วก็โดนตีตายนะครับ อย่างเช่นด่านล่าสุดก็คือด่านของเชอร์ต้าเนี่ย Shadow ก็ใช้ไม่ได้แน่ๆนะครับ กด skill แอล ดี ปุ๊บลูกแก้วแตกแน่นอนนะครับ เพราะว่าลูกแก้วลบถึงสามเลยนะครับ อันนี้ก็กลายเป็นข้อเสียของ Shadow ไปนะครับ ถ้าเกิดเจอด่านที่เงื่อนไขลูกแก้วลดเยอะแล้วก็จุกจิกเนี่ยก็เก็บไปได้เลยนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สามของ Shadow เนี่ยก็เป็นเรื่องมีตัวละครอื่นที่ใช้แทนได้นะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นเป้าหมายเดียวแล้วโจมตีแรงๆเนี่ยก็มีตัวอื่นที่แทนได้เช่นทีฟาอย่างนี้นะฮะหรือว่า ตัวอื่นๆที่โจมตีเป้าเดี่ยวก็มีเยอะหลายตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ Shadow ไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังสรุปตู้นี้กันนะครับสำหรับตู้นี้เนี่ยก็ถ้าเกิด เราไม่มีตัวละครที่เป็นสาย damage เวทแบบจ๋าๆเหมือนทีน่านะครับ สำหรับตู้นี้เนี่ยและเรากดหาทีน่าได้ก็ดีนะครับ ส่วน Shadow ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับ เพราะว่าตัว Shadow ณตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าใช้แล้วนะครับสำหรับความคิดผมนะ ถ้าให้กดหาตู้นี้จริงยอมกดหาทีน่าดีกว่าสำหรับคนที่ขาด damage เวทจ๋าๆแต่ว่านะครับแต่ว่า ถ้าเกิดใครที่มีตัวละครสามตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้แทน ทีน่าได้นะครับ ตัวละครที่สามารถใช้แทนทีน่าได้ แล้วมีความสามารถใกล้เคียงกันนะครับ ผมใช้คำว่าใกล้เคียงกันนะฮะ หนึ่งนะครับก็คือป่าเวนนะครับ สองก็คือเจไลนิ่งนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับก็คือทีดัตนะครับ สำหรับคนที่มีสามตัวนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่า เราใช้ สาม ตัวนี้แทนตัวทีน่าก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่อวยและก็ไม่อยากได้ทีน่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมี สาม ตัวนี้แล้ว แต่ว่าคุณยังอยากได้ทีน่าก็สามารถกดได้เช่นกันนะครับ สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนจะพูดถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีทักท้วงนะครับว่า เอ้า เดี๋ยวเวนไลนิ่งทีดัส เป็นตัวละครสาย damage กายภาพ แต่ว่าทีน่าเนี่ยเป็น damage เวท ถ้าเกิดมีสองแบบมันก็ดีไม่ใช่เหรอ อ่าถูกครับ แต่นะครับแต่ ณตอนนี้นะครับ เราสามารถ พลิกแพลงได้นะครับ ถึงแม้ว่า เราจะเอาทีดัสมาโจมตี ด่านเนี้ย ป้องกัน damage กายภาพระยะใกล้ แต่ว่าพอเราเอาตัวทีดัสมาเล่น ซึ่งเป็น damage กายภาพระยะใกล้ แต่เราก็สามารถปรับเปลี่ยน tactic ได้นะครับ โดยการแปะแพ้ธาตุแล้วก็ buff ตีธาตุนั้นให้กับทีดัส ทีดัสก็จะตีเข้าปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตู้นี้นะครับ ผมก็เลยขอบอกแบบว่า ตัวทีน่าถ้าอยากได้จริงๆ แล้วก็คิดว่าจะทำเขียว การกดทีน่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อยากได้ทีน่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี สาม ตัวข้างต้นที่ผมกล่าวไป ก็สามารถใช้ สาม ตัวข้างต้นนั้นแทนน้องทีน่าได้นะครับ ซึ่งตัวทีน่าเนี่ยเราอาจจะไปรอกดหาตอนที่ น้องได้อาวุธฟอร์สก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเราไม่อยากกดตอนนี้นะครับ ซึ่งยังไงตอนอาวุธฟอร์สเนี่ยมันก็จะมี สาม แอล ดี แล้วก็ หนึ่ง Burst หนึ่ง เอฟ อาร์ นะครับ อาจจะไปกดตอนนั้นก็ได้นะครับสำหรับตัวทีน่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิเคราะห์ตู้กาชาก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Laguna burst เขียวและทีน่า burst เขียวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ